สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาตึกปลาอยู่ห้วย บ่มีซ้ำ บ่ได้ซ้ำกินนี่ คนหลายขนาดทางนั้นนะเว้ย เขาก็ได้ปลากดแล้วเนาะทางน่ะ ทางใดมันมี ทางใดสมีปลากด เทิงห้วยบ่
ปากห้วย
ฮ้อนเด โดยขี้ตมมานะ จะว่าเพียงหัวข้าวดอน
ก็มาเลาะขึ้น
อันนี้อยู่ มันเป็นพุ่มไม้
มันบ่ล่มนะ
พุ่มไม้เหรอ มันสิเลาะเนี่ย
ขี้ตมมันก็ล่ม
2 บาทแล้วยังบ่ได้ หน้าตาเพี้ยนแล้วคือมีเหือเบะ
เรามาแต่บ้าน
เออ เจ้ากินข้าวแหละ กินกับหยัง
กินปลา
จะปิ้งมาจากโต
ปลาสามโต
โก้มากับข้าวมา ข้าวมาตอนเขาสิออกมานี่
ข้าวมาแล้วกินข้าวแล้ว
จักก็บ่ทันกินแล้วต้องกับข้าวมา เขากำลังเฮ็ดกิน จัก จัก
ใช่
พี่น้อง ปลาดองสะดุ้ง <laughs> บ่ได้ซ้ำ ยกไม้ ยกไม้ มาแต่เช้าพุ้นเด้นี่เนาะ <laughs> มาตั้งแต่ 3 โมงพุ้นพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นดู <laughs> ปลาบ่ถึกยังบ่เมือ
มือบ่คือสิถืกเลย มือค่ะ มันถืกซ้ำข้ามตอนข้าม เอ้า มือมีตะลุดนั่นนี่นะ เก็บกว่า
เรียกปลาขับของฮะ
เดียว
ปลาขับโลกนะ เบิ่งดูเว้ย ปลาไข่ทุกฟอง มีบ่ปลาใหญ่ นี่คือสั่นแท้นี่
สั่นแหละ
เครื่องของ พี่น้องไป ไปล้างมือ ปลาสูตรแม่ฮัดละ ไป จักหน่อยจังมึงฮะ บักพามบ่ไปสู่ตุ้มติมัน บ่เห็นมันไปหาเหยื่อ
อือ
มาบักพาม
ไปหาเหยื่ออยู่
มันบ่ไปหาเหยื่อปะ
บ่ปะ
มันคือสิบ่ใช่ดอก
ไปแล้ว ไปแล้ว
มันวนเนาะ น้ำวน
มันไหลขึ้น
เมื่ออามาส่งข้าวแม่ปัดน้ำปะบ่มา
แต่ข้าว
<laughs> มาแต่ข้าวกับของกินเพิ่นว่า ก็เลยเอาให้เพิ่นกิน เดี๋ยวๆ ถึกแล้ว ถึกแล้ว
โอ้ย โลดไปละชู
เฮ็ดได้จังรอดได้
จองโตแล้วปลาโลดบนโลดบนมันโตนี่
โตบักใหญ่ก็รอด
มันยาก ก็เฮ็ดงานโพ
แนวยกสาเนาะ มันก็รอดเลย
หนักเนาะมันไหล
ยกไวๆแต่ว่า
หลายช้ำ
สีบังไฟเลยนี่พี่น้อง
เชื่อมาโชว์สิโทรทัศน์โทรศัพท์
<laughs> บ่ได้โชว์ซ้ำ
โทรโชว์ซะ
จะไปลง YouTube นี่
ไปซะ มันจะตกปะ
ห้วยหวาย ปลาขึ้นห้วยหวายดิ ปลาขึ้นห้วยหวายพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นตุ้มปลา ตุ้มปลากด มื้อแลงเขาก็มาใส่เลยนี่ คือแดดแท้เนาะ คือแดดแท้พี่
ฮะไปอีกชั้นสไลด์ จ้า
ยังเบิ่งด้วย ยังรู้ป่า <laughs> ไว้ ปลาน้อยตัวเดียว
ก็คือมื้อเช้านี่ผมคือ ตอนที่มันจะ ไม่อยากถึง
มันแดดฮ้อนมันก็เข้าห่มเลย
ซ้ำค่ำอีกแล้วมันคือ
ใส่ใส่กระป๋อกเจ้าฮะ
อันนี้ฮะ
มันคือทิ่มไปแต่เทิงพี่
มันชันชาติตักนะ
<laughs> เอากระบวยมาประปอบ
ตักเอากับชานโพตักตามโพ ตักก็ได้มันก็
ยกเลยไหม ปลามาเลย ยกเลย
ยกสู มันไว
โอเบะมันบอนเบะ ก็หักไปพี่ไปอยู่ในลุ่มพุ่มอันนั้น อันนี้ ปลาหักกล้วยบ่เบะ
บ่ ว่า
ใส่โซ่แล้วไหม
ตัวน้อยๆก็สิโชว์
ปลาขาวน้อยใส่โซ่แล้ว
ตัวน้อยๆก็โชว์ลูกคัก
บ่ยอมเมื่อเนาะบ่ได้ได้ก็ยังพากันเต็มอยู่
มันรักไม่ได้
ตึกเบ็ดปลากดก็มี หาตะเพียนก็ตึกเบ็ดบ่เบะ
ตึกเบ็ดทั้งหมดละเหือ
มันก็ได้อยู่บ่
ได้อยู่นะ เพียงกันได้10 กว่าตัวแล้ว
เมียนอ้าวแล้วเนาะสบาง
ตอนเช้าเราเพิ่นตึกสะดุ้ง ตอนก็ไอ้คนรถ
ในดอนขวนั่นก็คนเต็มอยู่ ยกอีกแล้ว
แล้วผมมีแล้ว
ปลาค่ายกับบุมาลูกสะดุ้งเจ้า นะเบ้ ปลาค่ายกับบุมาลูกสะดุ้งเจ้าเนาะ
อยู่น้ำพุ่มนี่แหละบางว่าพุ่มนี่คือ ด้องแล้วก็ไปแล้วก็ ย่อไม้ก็มาด้องอีก เปลี่ยนทางแบบมาด้องอีกแล้ว เปลี่ยนทางลงมันเลยออกอ่าง
ตัวนี้สิเป็นเพลงระหว่างกลางของ ซีกับห้วยเดี๋ยวพี่น้อง เป็นตึกสะดุ้งอยู่ห้วย โอ้เจ้าแม่เป็นอยู่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเออ ได้เครื่องข้องสปอเพิ่นบ่มือกองบางใหญ่เครื่องข้อง ปีนตะพังนี่ก็เมื่อยบ่แม่นง่าย นี่เป็นห้วยบ่ายเด้อพี่น้องเด้อห้วยระหว่างอันบ้านดงกระสิงกับบ้านน้ำพุ ป่าขึ้นห้วยหวายเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเนาะ พี่น้องเพิ่นแบบพากันมัน ตึกแห่ตึกสะดุ้ง ตอนเช้าๆกับตอนแรกนี่พี่น้อง ปลากดขึ้น คน มีแต่คนตึกสะดุ้งเต็มเลยพอ พี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นบ้านนั้นเด้อ บ้านหาดทรายสูงพี่น้องเอ้ย บ้านหาดทรายสูงเมืองหนองบก บ้านหาดทรายสูงเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขต ฝั่งเซฝั่งนะ เพิ่นใส่ตุ่มพี่น้อง เห็นบ่ คนใส่ตุ้ม เพิ่นใส่ตุ้มปลากด โอ้ย ตะพังเซสั้นหลายพี่น้องเอ้ย ปุ๊ คอยขึ้น ปุ๊ ธรรมชาติบ้านนาพี่น้อง การหาอยู่หากินของประชาชนลาว จั่งใดกะ สำหรับคลิปนี้กะ ขอฝากนำพ่อลุงแม่ป้าเนาะ อาวอาน้องอีแม่เนาะ ให้ซ่อยกันยู้กันดัน ให้มากดซับสไครบ์ให้บ่าวนน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดี